Know what hit 'em?
ขึ้นไปขึ้นไป อุ้ยตาย
A message from the
สวย
No!
โอ้ยอย่างแหลกอะ
الحصان سريع.
จนแหลกนะนินจามันมีความสามารถ พิเศษในการเปิดประตูนะครับโอเคเปิดได้ครับ
Need some muscle?
ننتظر.
เอาม้าเข้าไป
Yes, boss.
เอานินจาเข้าไปตีพี่อ้วนเข้าไปตีเอานินจาไปตี
مستعدون.
มันเป็นหน่วยสเกลจริงนะครับมาครับผม
نحن أحرار.
อี พี ที่สี่สิบแปดครับผม Hades นะครับ ด่านนี้ยังพอได้นะเพราะมันให้เงินเรามาหมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็ หนึ่งต่อสี่ผมว่าพอไหว คือเราอยู่สีแดงเนาะทรัพยากรเราเนี่ยถือว่าได้เยอะอยู่ครับจากนั้นผมจะตีสีฟ้า แล้วก็ตีสีดำจากนั้นขอฟาร์มสักหน่อยแล้วค่อยไล่ตีไปเรื่อยๆโอเคครับเอาตามนั้นนะ ด่านมันพอกันตีกันได้ครับผม บุกทุ่มทุนทั้งหมดเพื่อตีเมืองนี้เอาเงินจากเขาก่อนครับ แล้วจากนั้นตีสีดำ แล้วค่อยไล่ไปเรื่อยๆครับผมโอเคเอาตามนี้นะครับเริ่มเลย มาครับผม จะชักช้านะครับ ต้องเร็วๆช้าบอกเลยว่าไม่ได้ความ
You are the fifth greatest
Can't place that there, my
ผมจะเอามันมา
lord.
lord.
ซ่อนตรงนี้ก่อน ห้าสิบตัว กดบ้าซื้อนะครับบอกเลย
Yes, boss.
Recruits needed, sire.
Yes, yeah. Boss. They won't know what hit 'em.
ตี
Yes, boss.
Recruits needed, sire.
ตี ครับตี
What do you need? Maceman. Need some muscle? I'm right behind you.
ตัวตีตรงนี้
Bravo.
What? They're dead. They're chicken feed.
ตี
Smash 'em! Yes, boss.
Weapons needed, sire.
มาครับ เราต้องชนิดที่แบบว่าต้องบุกเร็วฝ่าพันฟงฟันไปเลยนะครับ เร็วเร็วเร็วให้มันเร็วกว่านั้น
Yes, boss.
ตั้งครับตรงนี้ มาดูครับว่า
Yeah.
บุกตีได้ไหม
Let's have 'em! I'm right behind you. Need some muscle?
เหลือเยอะเหลือเยอะเหลือเยอะสามสิบตัวเหลือเหลือ เหลือเหลือครับเหลือเหลือ
الحصان سريع.
A message from the Lionheart.
โอเคออกมา
So, I am bested, and my poor bones must rest in these wretched sands.
บุกเลย
Yes, yeah. Boss. We are the macemen.
บุกไปตีตรงนี้
Heroic.
What do you need?
สามสิบตัวนี่
What? All that way?
ผมจะตีเมืองนี้ต่อเลยครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่
A message from the pig.
Pig not like this. Maybe pig in trouble.
نحن أبطال، لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Need some muscle?
Attention!
Recruits needed, sire.
What? Yes, boss. Smash 'em! Yeah, bash 'em, lads!
خيول الجميع حولك.
ไป
We are the macemen. They won't know what hit 'em.
They're dead.
ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยตาย
A message from the pig.
สวย
Two hours later.
มาครับผมเราก็พร้อมกันเต็มที่นะครับในการที่จะบุกวงฝงพันนะครับ เอามันสักทีนะครับ มันคาใจผมมาแล้วผมแบบกว่าจะสร้างทัพมาขนาดนี้เปิดทาง ไม่มีเสียง
الحصان سريع،
ไม่รู้ถ้าไม่มีเสียง
لا من أسرع.
ก็ไม่เป็นไร เยี่ยมครับ
We are the macemen.
อ้วน
نحن على استعداد.
นินจา
كالريح.
นินจามาฝั่งนี้ก่อนครับ
المسيرة طويلة.
سموكم.
เอานี้มานี่ครับมายกมาครับสามร้อยตัวครับบอกเลยว่าเยอะจัดจัด ไหนใครมันยิงกูฟรีอยู่ตรงนี้
Need some muscle?
اركب مثل الريح.
สามร้อยตัวบอกเลยว่าดำทมินขนาด นี้ครับ
الفرس تعدو.
จริงจริง อืม
نحن أبطال.
แตกหมดอะบอกเลยครับไปทางไหนก็แตกทางนั้นอะ
What?
الشفرة مهمة سهلة بسهولة.
ขึ้นครับ ฆ่าราชา
إنه
อืม อืมสามร้อยตัวครับ บอกเลยว่าต่อได้สองฝั่ง
خيولنا جاهزة.
A message from the caliph.
Stay away from my lands, infidel! Stay away!
โอ้อย่างแหลกอะ
الحصان سريع.
จนแหลกนะ หนีไฟครับหนีไฟระหว่างที่มันฆ่าม้าเราเราก็จะเอา
A message from the caliph.
นินจาเข้าไปฆ่ามัน
Remove your army from sight of my castle
ยิงครับ
لا من
ไปบุกเมืองนี้ต่อเลยนะผมบุกฝั่งสองฝั่งเลยนะ
Yes, boss.
سموكم.
ถ้าไฟไม่ถ้าไฟไม่ไม่ไหม้พอก็ฆ่าพี่ไม่ได้นะน้อง
ننتظر.
สองร้อยเก้าสิบตัวครับ
A message from the Lionheart.
My walls are strong. My men are in good heart.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Bring on your slings and arrows.
ไม่มากพี่ก็ไม่ดี ตายครับ มันพระราชาตอนนั้นมันตายตรงไหนไม่รู้เลยเนี่ย
اركب.
A message from the Caliph.
เอาละครับเหลืออยู่ เมืองนี้ครับ ร้อยเก้าสิบสามตัว ยิงยิง
What do you need?
ให้นินจาเปิดให้ครับ
هدفنا
เปิดประตูนี้ก่อน
مستحيل.
นินจามันมีความสามารถ พิเศษในการเปิดประตูนะครับ
Need some muscle?
خيولنا جاهزة.
ดังนั้นให้เขาเปิดให้ก่อน
A message from the Lionheart.
อ่าแล้วเรา ก็ค่อยประชิดเข้าไปเรื่อยๆครับ
Events have come to a pretty pass when a king must cower in his castle.
เหลือสองร้อยเจ็ด สิบเก้าตัวเห็นปะ
But cower I must.
เอาพี่อ้วน เข้าไปเรื่อยๆนินจาก็เปิดกระชั้นชิดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องหาอะไรมาทำกำแพงเลยครับ เก๋เปิดได้ครับ
ننتظر.
เอาม้าเข้าไป
Yes,
เอานินจาเข้าไปตี
Slam 'em!
พี่อ้วนเข้าไปตีเอานินจาไปตี
مستعدون.
มันเป็นหน่วยสเกลจริงนะครับ
نحن أحرار. خيولنا جاهزة.
ยืนไล่มองมองมองเข้าไปให้หมดครับ
الحصان سريع.
เข้าไปให้หมดเข้าไปให้หมด
بأمرك. سموكم. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا.
เข้าไป
ننتظر.
โอ้โหดำเต็มเกลื่อนครับ ไม่รู้จะไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้
A message from the Lionheart.
ตาย
So, I am bested, and my poor bones must rest in these wretched sands.
ตายเถอะ เอ อไม่ได้เป็น ภาระลูกหลาน เยอะขนาดนี้ เขาเรียกว่าสร้างแล้วบุกเฉียบขาดในรวดเดียวนะครับอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยเหนื่อยนะครับเนื่องจากว่าก็จะเหนื่อยทีเดียวแล้วก็บุก
We are victorious, sire.
ตายไปเลยนะครับ โอเคครับด่านนี้ก็ผ่านไปสักทีนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ยากมากแต่มันบุกมาแบบหลายทิศทางเราก็เลยต้องตีมันเอาจากทิศทางหนึ่งก่อน โอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ด่านที่สี่สิบเก้าครับผมอะไรเนี่ย The Mod The Mother Mother of All War มาต่อกันครับ